เหรียญสองบาทนะคะ เหรียญสองบาทพศสองห้าหกหนึ่งของรัชกาลที่สิบแล้วค่ะ เป็นเหรียญแรก สองบาทสองห้าหกหนึ่งเป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่สิบค่ะ เหรียญสองบาทพศสองห้าหกหนึ่งนะคะ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญผลิตต่างประเทศค่ะ เนี่ยค่ะ คนที่นี่นี่เขาเอามาขายให้ป้านาถนะคะ ตอนแรกป้านาถก็เก็บเหมือนกันค่ะ ทุกคนเก็บหมดเลยนะคะ เหรียญออกมาใหม่ค่ะสองห้า หกหนึ่ง เนี่ยแหละค่ะเขาเรียกเหรียญหลอด เหรียญแพ็คเป็นหลอดนะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์สองห้าหกหนึ่งแล้วก็มี มีห้าสิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์ อันนี้สองห้าหกหนึ่งเหมือนกันนะคะ เนี่ยเหรียญ เหรียญยี่สิบห้าห้าสิบ เหรียญที่ผลิตต่างประเทศนะคะเขาจะแพ็คมาแบบนี้ค่ะ เขาจะแพ็คมาแบบนี้ เหรียญแพ็คแบบนี้น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเหรียญเขาไม่กระทบกันค่ะ